ความเป็นมนุษย์ก็คือศีลห้าเนี่ย รักษาให้มั่นคงทุกอย่างลำบากอาจจะเป็นคนอยู่ในฐานะมีความรู้น้อย ความรู้มากอะไรก็ตาม มียศตำแหน่งน้อยต่ำอะไรก็ตามในตระกูลสูงต่ำอะไรก็ตามแต่พยายามที่จะรักษา ความเป็นมนุษย์ของเราให้ได้ คือมนุษยธรรมคือมีศีลห้าเนี่ยเป็นปกติให้ได้การเป็นมนุษย์เนี่ยไม่ได้เป็นได้ง่ายๆพระพุทธเจ้าเปรียบเหมือนเต่าตาบอดอย่างเงี้ยที่เราได้ยินได้ฟังเป็นประจำ100 ปีโผล่หัวมาครั้งหนึ่งในมหาสมุทร มีบ่วงบ่วงหนึ่งที่จะลอยอยู่ในมหาสมุทร การที่100 ปีโผล่มาครั้งหนึ่งแล้วมาสวมกับบ่วงนั้นท่านบอกว่า อันนั้นยังง่ายกว่ามาเป็นมนุษย์พุทธเจ้าท่านเปรียบเทียบ แล้วมนุษย์ที่ตายแล้วที่จะกลับมาเป็นมนุษย์อีกก็ยิ่งยากกว่าอีกตายแล้วมาเกิดอีกเป็นมนุษย์นี่ท่านบอกว่ายากกว่า อย่างพวกเรานะชาจากโลกนี้ไปจะมาเป็นมนุษย์นี่ยาก ถ้าไม่มีบุญจริงๆ